ทีนี้มาแลเรื่องของการส่งเสริมการลงทุน Halal ควบคู่กับ ESG กันบ้างค่ะซึ่งล่าสุดเนี่ยทาง
อืม
ibank เข้าไปขึ้นเวที Halal Sector Forum 2023 มาเดี๋ยวจะได้มาแชร์ประสบการณ์รวมถึงแนวทางในการลงทุนในพื้นที่ว่าจะเป็นพื้นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่จะมารวมแรงกับเราค่ะ ดร.ทวีลาภ ฤทธาภิรมย์กรรมการและผู้จัดการธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับข่าวแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ทวีลาภครับ
ค่ะท่านค่ะเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยได้ไปขึ้นเวที Halal Sector Forum 2023 จาก Halal Development Corporation ซึ่งเป็นหน่วยงานเพื่อพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมอุตสาหกรรม Halal ภายใต้กระทรวงการค้าการลงทุนการค้าและอุตสาหกรรมของประเทศมาเลเซียจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของงานนี้เนี่ยจัดขึ้นเพื่ออะไรคะ
ครับก็งานนี้ก็ถือเป็นงานหลักของรัฐบาลมาเลเซียเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะเขาให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับผลิตภัณฑ์ฮาลาลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
งั้น HDC ที่เชิญเราไปร่วมงานเนี่ยก็เป็นหน่วยงานพัฒนาอุตสาหกรรมฮาลาลของมาเลเซียเลยภายใต้กระทรวงการลงทุนการค้าและอุตสาหกรรมนะครับชื่อว่ามิตินะครับ
ค่ะ
ก็เป็นงานที่เขาเชิญ หลายๆภาคส่วนจากทั้งในประเทศเขาแล้วก็ต่างประเทศนะครับ มานำเสนอวิสัยทัศน์และก็แนวคิดในการผลักดันห่วงโซ่ฮาลาล
อืม
นะครับ ซึ่งไม่จำกัดเฉพาะเรื่องอาหารนะครับ แต่จำกัดในเรื่องหลายผลิตภัณฑ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องสำอาง เรื่องการแต่งตัวเรื่องยาแฟชั่น การท่องเที่ยวนะครับเขาคงเชิญ ibank ก็เนื่องจากว่าเราเป็นธนาคารชริอะห์แห่งเดียวในประเทศไทย และก็มีบทบาทในเรื่องพวกนี้มาตลอดครับ
ค่ะ
อืมทีนี้เราอยากจะทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าเหตุใดทำไมธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยจึงได้มีเกิดความสนใจจากทางโน้นให้เข้าร่วมไปขึ้นเวทีในปีนี้ด้วยอะค่ะ
อืม
คือเรามองสถานะของเราในฐานะเป็นธนาคารชริอะห์หรือธนาคารอิสลามนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องฮาลาลเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องทำนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ นอกจากเราต้องทำแล้วก็ถือว่ามันมีโอกาสมากนะครับ คือเราอาจจะเห็นในประเทศไทยในความได้เปรียบในเรื่องอาหารเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยในประเทศไทยเองเนี่ยเรามีโอกาส ผมใช้คำว่าสูงมากขีดเส้นใต้นะครับ
ค่ะ
เพราะเราจะมีนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศโดยเฉพาะตะวันออกกลางเนี่ยเลือกเราเป็นเป้าหมายเนี่ย ในอันดับ4นะครับที่เข้ามาท่องเที่ยว้นะครับ
โอ
เราจะเห็นทั้งในกรุงเทพทั้งในต่างจังหวัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาเขาเดินทางมาเนี่ยเขาก็ต้องการผลิตภัณฑ์หรือบริการที่เป็นฮาลาล
ค่ะ
นะครับ
อืม
ไม่ใช่หมายถึงเฉพาะอาหาร เขาต้องการโรงแรมที่เป็นฮาลาล
อืม
เขาต้องการสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นฮาลาลใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ก็คือเป็นไปตามมาตรฐานตามกรอบศาสนาที่เขากำหนด
ค่ะ
ซึ่งพวกเราเนี่ยคุ้นชินอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเป็นโอกาสของประเทศไทยอย่างมาก เราก็เลยมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ในการที่เป็นธนาคารฮาลาลนะครับ ถ้าเรียกง่ายๆ
อืม
ค่ะ
เพราะผลิตภัณฑ์ของเราก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นไปตามหลักชริอะห์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นธนาคารฮาลาล สนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่เป็นห่วงโซ่ฮาลาลมันก็ตรงตัวนะครับผมคิดว่าการที่เขาเชิญ
ค่ะ
iBank ไปร่วมก็เป็นเรื่องดีที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทยที่เราสามารถจะถือธงไทยไปปักในพื้นที่นั้นได้ครับ
อื้อฮือ
โอ้โฮฟังแล้วขนลุกเลยทีเดียวนะคะสำหรับหลักการนี้แต่ว่าความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยทางธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยอย่างที่ท่านพูดเมื่อสักครู่ว่ามีหลักชารีอะห์ซึ่งเป็นธรรมนูญในการดำเนินธุรกิจทีนี้หลักชารีอะห์ซึ่งเป็นหลักการที่มีมากว่า
ค่ะ
1,400 ปีแล้วก็หลัก ESG ที่เป็น Megatrend ระดับโลกเนี่ยแหละค่ะในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะให้ท่านได้ช่วยให้ความรู้ว่า2หลักการเนี้ยมันมีความเชื่อมโยงคล้ายคลึงแตกต่างกันในแง่มุมไหนบ้างคะ
ครับผมขออธิบายสองส่วนนะครับวันนี้
ค่ะ
เรามักจะได้ยินเรื่องความยั่งยืน แทบจะทุกวันนะครับผมไม่คิดว่าวันไหนเราเปิดทีวีหรือฟังวิทยุมาหรือฟังโฆษณา
อืม
เราจะไม่ได้ยินความยั่งยืนเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรือ sustainability ที่ขออนุญาตใช้ภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆเรื่องความยั่งยืนเนี่ยนะครับ ESG ที่เป็นตัวถอดออกมา E ก็คือ environment หรือสิ่งแวดล้อม นะครับ S ก็คือ
อืม
social หรือว่าสังคม G ก็คือ governance หรือธรรมาภิบาลนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ESG เนี่ยเวลาเราพูดถึงความยั่งยืนก็หมายถึงว่าทั้งองค์กรทั้งสังคมที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องโลกร้อนที่เราคุยกันทุกวันนี้ครับ แล้วเรื่องของ S ก็คือว่าเราแคร์สังคมไหมนะครับเราทำธุรกิจโดยคิดถึงคนด้อยโอกาสหรือเปล่าเรื่องการเข้าถึงหรือเปล่า
ค่ะ
G ก็คือว่า เราทำธุรกิจโดยมีธรรมาภิบาลหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเรื่องความยั่งยืน
อืม
ESG ก็คือเป็นส่วนที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของเรื่องความยั่งยืนนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
ทีนี้ผมอธิบายต่อว่าหลักชารีอะห์เนี่ยหรือหลักของธนาคารอิสลามนะครับหรือหลักศาสนาเนี่ย
ค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าธนาคารอิสลามเนี่ยเน้นหลักเรื่องนี้เป็นธรรมนูญหลักในการบริหารจัดการเพราะฉะนั้นเราจะไม่แตะต้องธุรกิจที่ศาสนาบอกว่าพึงห้ามนะครับ
อืม
อืม
หรือเป็นฮารอมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องทำสิ่งที่เป็นฮาลาลนะครับเราจะไม่สนับสนุนเรื่องการพนัน
อืม
เราจะไม่สนับสนุนเรื่องการเก็งกำไรเกินสมควรนะครับโดยเฉพาะเรื่องดอกเบี้ยซึ่งก็มีวิถีในการปฏิบัติของเราอยู่เหมือนจริงๆมันเป็นความสอดคล้องผมถึงบอกว่าหลักชารีอะห์เนี่ยเป็นผู้มาก่อนการ
ค่ะ
นะครับสำหรับเรื่อง
ค่ะ
sustainability หรือ ESG ที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ครับเพราะฉะนั้นมันเป็นความเชื่อมโยงที่เรียกว่าพระเจ้าจัดสรรให้เราได้ทำเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีเรื่องนี้ซะด้วยซ้ำครับ
อื
ค่ะ
มก็คือมีความเชื่อมโยงกัน
ค่ะฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากให้ท่านได้แชร์ประสบการณ์ของ ibank ค่ะที่เราได้มีการดำเนินกิจการควบคู่ไปกับหลัก ESG โดยอยากให้ลองยกตัวอย่างกรณีที่เราได้ดำเนินการไปแล้วหรือว่าโครงการที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอะค่ะ
ครับเราอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสนับสนุนสินเชื่อ โรงไฟฟ้าชีวมวลในภาคใต้เนี่ยถึง 3-4 แห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สงขลาหรือเป็นที่ยะลา
ค่ะ
ก็เป็นการทำงานกับชุมชนนะครับที่เขาสามารถจะเอาวัตถุดิบในชุมชนเช่นพวกไม้ยางต่างๆเนี่ยมาเป็นพลังงานในการทำพลังงานทางเลือกสำหรับโรงไฟฟ้าเหล่านี้ก็เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราทำเรื่องของอนุรักษ์พลังงานนะครับเราก็จะมีสินเชื่ออีกบางส่วนที่เราทำในกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นเรื่องมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับหรือการขนส่งที่ใช้ NGV เป็นต้นพวกนี้เป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมหมดนะครับก็คือลดผลกระทบในเรื่องโลกร้อนอย่างตรงๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ทางด้านสังคมเนี่ยผมคิดว่าเราสนับสนุนเครือข่ายโรงพยาบาลหลักในพื้นที่3จังหวัด นะครับซึ่งก็เป็นถือว่าเป็นการให้บริการในการเข้าถึงบริการที่เป็นต้นทุนที่คนเข้าถึงได้นะครับและกระจายเรื่องบริการสาธารณสุขเป็นทางเลือกให้กับคนผมก็คิดว่าเป็นเรื่องสังคมที่ตรงตัว
ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องการจัดการซะกาตนะครับในฐานะฟังก์ชันของธนาคารอิสลามเองในการช่วยบริหารจัดการซะกาตซึ่งเป็นหลักที่พี่น้องมุสลิมจะต้องบริจาคคืนนะครับให้กับสังคม
ค่ะ อืม
นะครับส่วน governance ก็เป็นเรื่องการบริหารจัดการของเราก็อย่างที่เรียนให้ทราบเราก็ใช้หลักชริยะในการทำงานอยู่แล้วก็เน้นเรื่องความโปร่งใสนะครับเน้นเรื่องความถูกต้องและก็ความยุติธรรมต่างๆนะครับนั่นก็เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ตัวอย่างหลักๆที่เรามีนะครับณขณะนี้แต่เราก็ มีแผนที่จะทำเรื่องนี้นะครับไปข้างหน้าเช่นกันอย่างเรื่องมูโนะที่เป็นเรื่องล่าสุดที่เราก็สนับสนุนนะครับสินเชื่อเพื่อให้ผู้ประกอบการในพี่น้องนราธิวาสในพื้นที่ได้รับผลกระทบ ได้มีโอกาสฟื้นตัวจากการค้าขายการดำรงชีพผมคิดว่าเป็นมุมทางสังคมอันนึงที่เราทำอยู่ครับ
ค่ะ
อืมค่ะทีนี้อย่างที่พูดถึงเรื่องของ ESG หรือว่าเรื่องของแนวคิดการลงทุนแบบสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาลหลายๆคนหรือว่าผู้ประกอบการหลายคนฟังแล้วดูเหมือนอาจจะยิ่งใหญ่แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นภาระที่ผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยเนี่ยอาจจะเอื้อมไม่ถึงแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายมากมายในการดำเนินธุรกิจที่อาจจะต้องทำควบคู่กับ
ค่ะ
ESG ด้วยอยากจะให้ท่านเนี่ยให้แง่คิดในมุมมองประเด็นนี้ค่ะว่าจะต้องเป็นยังไงคะ
อืม
ครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับวันนี้เราอยู่ในสังคมโซเชียลใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาเรามีบริการไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กๆเราหรือร้านเราขายของต่างๆเนี่ยสักพักเกิดเราทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องทำอะไรที่มันไม่สะอาดทำอะไรที่มันไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
แป๊บเดียวเองคนก็แชร์ไปหมดแล้วนะครับ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราอาจจะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าคนเนี่ยจะสนใจเรื่องทางสังคมว่าคุณบริหารจัดการคุณทำของมาขายคุณผลิตต่างๆเนี่ยที่คุณคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะครับคุณเป็นธรรมกับคนไหม คุณใช้วัตถุดิบที่สะอาดหรือไม่สะอาด
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆในความรู้สึกของเราแต่นี่แหละคือเรื่องที่กำลังจะเป็นเรื่องใหญ่ในอนาคต
อืม
นะครับในเรื่องของความยั่งยืนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องของสังคมนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเนี่ยถ้ามองจากเรื่องใกล้ตัวอย่างตัวอย่างของเรื่องของโซเชียลมีเดียที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นชัดว่าสังคมเนี่ยกำลังต้องการผลิตภัณฑ์และบริการที่ ที่สนใจสังคมสนใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างวันนี้เราเห็นเลยว่าท่านนายกท่านอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยท่านก็พูดถึงเรื่องของความยั่งยืนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรอบ SDG และท่านก็พูดกับในหลายๆประเทศว่าเราก็จะเดินในเส้นทางนี้สำหรับประเทศไทยนะครับเพราะผมคิดว่า
ค่ะ
ประเทศไทยเราเองเนี่ยมีต้นทุนที่เรียกว่าได้เปรียบอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเราแข็งแรงเรื่องอาหารถ้าเรา พัฒนาเรื่องพวกนี้ให้มันมีความสะอาดเป็นไปตามมาตรฐานต่างๆก็จะเป็นเพิ่มโอกาสให้กับพี่น้องโดยเฉพาะ SME ของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคใต้ครับซึ่งผมคิดว่าเรามีความหลากหลายในหลายๆเรื่องนะครับ
อืม
ค่ะ สุดท้ายค่ะท่านอยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการในยุคนี้บ้างคะ
ขอเป็นกำลังใจครับและผมก็อยากจะชวนว่าในฐานะที่เราเป็นธนาคารอิสลามโดยเฉพาะในพี่น้องในภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
เราอยากเป็นธนาคารที่ทำงานร่วมกับพี่น้องในการผลักดันยกระดับ ผู้ประกอบการให้สนใจเรื่องต่างๆพวกนี้มากขึ้นนะครับ
อืม
อืม
ผมคิดว่าเรื่องฮาลาลเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ดีที่สุดมันเป็นมอเตอร์ไฮเวย์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราขึ้นเส้นทางนี้แล้วเนี่ยเราจะไปในประเทศเช่นมาเลเซียจะไปในอินโดนีเซียแม้กระทั่งไปตะวันออกกลางเราก็จะชวนขึ้นเส้นทางด่วนเส้นนี้นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้กับตลาดของพี่น้องเรามีโครงการอีกหลายโครงการนะครับที่จะพัฒนาผู้ประกอบการในมุมของฮาลาลซึ่งก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องกับเรื่อง ESG อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านมากเลยนะคะที่มาให้แนวทางแล้วก็รวมถึงเรื่องของปัจจัยที่สำคัญในการลงทุนโดยเฉพาะในเรื่องของฮาลาลด้วยขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยความยินดีครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะคะที่ผู้ประกอบการหลายรายอาจจะไม่ได้มองถึงเรื่องนี้โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนฮาลาลที่ควบคู่กับ
อืม ใช่
ESG ก็คือหมายถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลที่ต้องทำควบคู่กันไปภายใต้หลักของอิสลาม
อืม ใช่ อืมสิ่งสำคัญเหมือนที่ท่านบอกนั่นแหละก็คือทำในสิ่งที่ดีคือ่ไม่ให้ผิดหลักหรือว่ามีการเอาเปรียบ
นะคะ ใช อืม
ผู้บริโภครวมถึงสังคมด้วยนะคะ
ผู้บริโภค ใช่ที่สำคัญคือมันก็จะช่วยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มาใช้บริการโดยเฉพาะประเทศไทยของเรายอมรับว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวจากประเทศมุสลิมเดินทางเข้ามาเยอะมากเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้มีหลักเกณฑ์มีหลักการตรงนี้ในการที่จะเดินทางมาเที่ยวนะคะแล้วก็ที่สำคัญในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะได้มียกระดับมาตรฐานเรื่องของฮาลาลขึ้นมาด้วยนะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม